สวัสดีครับอ่าตอนนี้ยามเช้านะครับ ยิ่งอากาศ หนาวหนาวชิวๆเนาะวันนี้วันที่อะไรตากล้อง
เอ่อ
สิบแปด ตุลาหกห้านะครับตากล้องเจ้าของร้านนะครับ อันนี้มา
<chuckles>
อ่าตากล้องถามนิดนึงปกติขายอะไร
ขายไข่กระทะกับขนมปังปิ้งค่ะ
ไข่กระทะขนมปังปิ้ง
ค่ะ
ไข่กระทะก็มีเนยทา
ค่ะ
ไข่ขนมปังปิ้ง วันนี้เช้า
ใช่ค่ะ
ผมมาลองกินดูครับจะรสชาติเป็นยังไงผม แต่
อาจารย์ใช้เป็นไข่ลวก <chuckles>
อันนี้เชิงแบบเอาเอาไข่ ใส่น้ำแล้วเอาไข่แบบตอกใส่ให้มันแบบไม่ใส่เนย ผมชอบ
ค่ะ
กินเนยกลัวอ้วน
<chuckles>
แล้วมีเครื่องปรุงมีอันนี้ซอสอะไรลูก
ซอสพริกค่ะ
ซอสพริกเนาะ ซอส
มะเขือเทศแม็กกี้
มะเขือเทศ
พริกไทยค่ะ
แม็กกี้พริกไทยอันนี้น้ำเปล่าต่างหากไม่เกี่ยว
<chuckles>
แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากใส่อะไรผมก็ใส่ปากเลยครับ
<chuckles>
กินเช้าๆครับ อืม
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 ไข่ต้มน้ำ
เขาเรียกไข่อะไร
อันนี้เป็นไข่ลวกค่ะ
ปกติก็จะ ไข่ดอง
ใช่
ปกติปกติก็ทำไข่กระทะ
อันนี้เป็นไข่ดาวน้ำค่ะ อันนี้คุณครูสั่งเป็นไข่ดาวน้ำ
อืม อืมปกติเราทำไม่มีใครสั่งเหมือนครูเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติก็เป็นไข่กระทะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาเนยทาแล้วก็แช
มีไข่ใช่ค่ะก็เป็นไข่
่ มันก็ติดแบน
ถ้าเป็นดั้งเดิมก็จะมีหมูสับ
อืม
กุนเชียง หมูยอ ถ้าเป็นอเมริกันก็จะมี อ่า มีแฮม มีเบคอน มีไส้กรอกค่ะ
โฆษณาเรียบร้อย
<laughs>
อันนี้อร่อยครับกินกับไข่ไม่ไข่กี้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะใช่
ผมก็อาจจะชอบเอ็นี่ซอสพริกซอสมะเขือนะครับแล้วก็
ค่ะ
เช้ามา ตอนนี้ขายอยู่กันไหนลูก
อยู่ตรงซุ้มสีชมพูหน้าวัดใหม่ เอ่อ ตรงข้างสระวัดใหม่สุนทรค่ะ
อืม
ในอนาคตจะมีน้ำส้ม
อืม
<chuckles>
ไข่ไข่กระทะหนึ่งหนึ่งกระทะเนี่ย
ค่ะ
ไข่ใส่ไข่สักฟอง
สอง ฟองค่ะ
ราคาเท่าบาท
เอ่อ เดี๋ยวจะขึ้นราคาเป็น สี่สิบ บาทค่ะครู <laughs> สามห้า
ตอนนี้ขายเท่าไหร่
ค่ะ
สองลูกทำห้าบาท
ใช่ค่ะ แล้วใน หนึ่ง เซตจะมีขนมปัง หนึ่ง ชิ้นค่ะ
อ๋อขนมปังหนึ่งชิ้น
ค่ะ
อืม แล้วก็ มีกาแฟไหมน้ำนี่จะมีน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่ากับน้ำส้มค่ะน้ำเปล่าน้ำส้มคั้น
เปล่าน้ำส้ม
ใช่ค่ะ
นี่ก็อร่อยครับอร่อย หิวเปล่าไม่รู้นะ
<chuckles>
นี่ก็ อยู่ที่ทางมานั่งกินนมชมวิวแล้วก็มาดูปลานะครับปลาปล่อยนกปล่อยปลาได้ อืม อืม เป็นก็โอเค
ค่ะ มื้อเช้าเบา ๆ
เบาๆจักเบาไหมเขาบอกกินไข่อ่ะ
<chuckles>
ประโยชน์สูง
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวไข่แดงว่ามันมีคอเลสเตอรอล ฟังหมอเขาบอกว่าโอเคกินได้ แต่ รสน้ำมัน รสเค็มหลายๆรสหวานนั่นนะครับ
อืม
รสนะ
ค่ะ
จะหมดเลยก็คงไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็
แต่แต่เนยหนูไม่มีไขมันทราน ทานได้นะคะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ไม่มีไขมันทรานแน่นอน
อืม
ค่ะ
โอเคครับ
โอเค
เบอร์อะไรบอกฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ
นี่เจ้าของร้านครับฝากร้านหน่อยครับ
<chuckles>
อ่าฝากร้านหน่อย
ร้านปังละมุนค่ะ อยู่ข้างสระวัดใหม่สุนทรค่ะ ร้านสีชมพู อยู่ตรงข้ามกับร้าน Kendo Photo ค่ะ
อืมนู่นครับ นู่นครับอืมตรงมุมโรงเรียนสูงที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าขอเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า ห้า ค่ะ
ครับจากนี้ก็มากินไข่กัน
โทรมาสั่งได้เลย ใช่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเพจปังละมุน สวัสดีค่ะ